สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ช่องของเราจะนำเสนอเรื่องของมะละกอนะครับ มะละกอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ เราได้ทำการเพาะมะละกอ ไว้ในคลิปที่เรียกว่า ปลูกมะละกอไม่ต้องรอเพาะมะละกอไม่ต้องรอนานนะครับ วิธีเพาะเมล็ดมะละกอนะครับตอนนี้เรานำมาปลูกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะทำการใส่ ปุ๋ยใส่ฮอร์โมนนะครับ เรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามะละกอของเรา จะออกดอกดกไหมติดลูกดกไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ มะละกอกำลังออก กำลังโตใกล้ออกดอกเต็มทีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน เพื่อนๆครับส่วนผสมก็มีดังนี้นะครับ อันนี้เป็น น้ำหมักหัวปลานะครับที่เราที่เราหมักเอาไว้นะครับน้ำหมักหัวปลา เอ่อจะเรียกว่า อี เอ็ม ก็ได้นะครับเราหมักไว้ประมาณ เกือบปีแล้วนะครับ แต่เราก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับ เอ่อให้เหมือนกึ่งฮอร์โมนนะครับ ให้กับพืชเพื่อจะเร่งการ ออกดอกติดผลนะครับ ก็ใส่ลงไป ในถังสีนี่มีน้ำใส่อยู่ ประมาณ เกินครึ่งอ่ะนะครับเดี๋ยวผมใส่นี่ลงไป แล้วตามด้วย น้ำหมักมูลสัตว์นะครับเพื่อนๆ อันนี้น้ำหมักเป็นน้ำหมักมูลวัวนะครับหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลุกเคล้าให้ทั่วให้นัวกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็เอาไปรด ที่ต้นมะละกอเรานะครับ ประมาณต้นละสาม สามกระบวยเนี้ยนะครับสาม เรียกว่าถังไอศครีมดีกว่านะครับ <laughs> ของหนองโพ ใส่เยอะก็เดี๋ยว จะ ปุ๋ยมากเกินไปอาจจะน็อกได้นะครับใส่ประมาณสักสาม ห่างโคนต้นมาประมาณถ้าทรงพุ่มขนาดนี้ก็ประมาณฟุตหนึ่งนะครับห่างโคนต้นออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูความเปลี่ยนแปลงของมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกระยะหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้มะละกอฮอลแลนด์ที่เราใส่ปุ๋ย เอามาปุ๋ยน้ำหมักนะครับ เมื่อ ยี่สิบแปด วันที่ผ่านมา ก็มาดูความเคลื่อนไหวกันนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับ สำหรับมะละกอต้นนี้นะครับ พอดีรากเขาลอยแล้วอากาศร้อนมาก ก็เลยเกิดการเฉาไปนิดหนึ่งนะครับ เลยต้องเอาฟางเอาหญ้ามาปกไว้ข้างล่างนะครับ ส่วนต้นนี้ ในแถวนี้เรามีสามต้นนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรไปแล้ว ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้เมื่อคืนฝนตกนะครับ ก็เลยดูสดชื่นดีจังเลย นี่ครับกำลังออกดอกเลยครับ ต้นนี้นะครับ กำลังออกดอกเลย ต้นนั้นเป็นอย่างไรไปดูกัน มาดูซิดูซิ ติดลูกแล้วครับเพื่อนๆ ต้นนี้ติดลูกแล้ว ทำท่าจะดกด้วยนะครับ ดอกเยอะนะครับ ติดลูกเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบแปด วันหลังจากที่เราใส่ ปุ๋ยน้ำหมักหัวปลากับปุ๋ยน้ำหมักปุ๋ยคอกนะครับ ผสมกัน มีอีกต้นหนึ่งไปดูกันต่อ เป็นมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ มีคลิปแรกที่วิธีการ เพาะ เพาะเมล็ดมะละกอนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ติดดอกแล้วนะครับ เตรียมออกลูกแล้ว ก็ถือว่าได้ผลนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ช่องท้ายสวนม่วนเกษตรเรารู้มาบอกหมดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ